สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ช่องแม่โจ้ Channel อาจจะพาชมมาชมธรรมชาติรอบสวนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะบรรยากาศดีดีจ้ะ อันนี้เรามองเห็นอยู่จะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ ไปค่ะพี่น้องไปชมธรรมชาติรอบสวนกันค่ะ จ้าพี่น้องคะอันนี้ก็คือต้นเฟิร์นนะคะเด้อต้นใบเฟิร์นนะพี่น้องจ้า เป็นธรรมชาติสวยงามมากเนาะค่ะเนาะ ชมสีเขียวสดชื่นพี่น้องค่ะ มีเสียงนกร้องด้วยนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากพี่น้องค่ะ ชมธรรมชาตินำกันเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นภูด่างค่ะคิดว่าน่าจะเป็นภูด่างเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง มีเมื่อกี้เห็นกระรอกอยู่นะแต่เขาไปไวมากค่ะ ก็เลยไม่ทันเลย จะมีเสียงนกร้องด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ชมธรรมชาตินะคะเด้อมวนมวนเด้อจ้ะ อันนี้ต้นปาล์มขวด ปาล์มขวด ชมธรรมชาติพี่น้องรอบ รอบสวนนำกันเนาะจ้ะพี่น้องคะแม่โจ้กะ เอาธรรมชาติมาฝากเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าช่องแม่โจ้กะจะลงการทำอาหารไปกินไปเที่ยวเนาะค่ะ ก็จะสลับกันเนาะค่ะพี่น้องย้านพี่น้องเบื่อเนาะ ทำอาหารแล้วเราก็มาชมธรรมชาติแหน่อิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ชมต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้อง ให้พักผ่อนสายตาผ่อนคลายสมองบ้างเนาะพี่น้องบางครั้งก็ แบบผ่อนคลายกับต้นไม้ต้นไหลกับดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกอะไร อ่า เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแหละพี่น้องสีแดงๆงามอยู่จ้ะนี่ แต่เขาไม่มีกลิ่นหอมนะ คือแบบ สวยงามหอม หอมนะบ่มีจ้ะแต่ว่าก็โอเคอยู่สวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งดอกทองอุไรเหลืองๆพู้นพี่น้องงามดี อันนี้น้ำพุบ่เปิดค่ะ ทุกวันก็มีน้ำพุ ดอกไม้ดอกหลายพี่น้องงามงามจ้ะมาชมสวนนำกันเด้อพี่น้องค่ะต้นไม้ใบหญ้าเนาะพี่น้องสวยงามอันนี้น่าเป็นดอกแพงพวยนะคะเนี่ยสวยงามอยู่มีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะอันนี้เป็นชมพูบานเย็นเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นชมพูสดใสอันนั้นเป็นชมพูอมม่วงค่ะสีขาวพี่น้องโอ้งามดอกไม้กับธรรมชาติเนาะค่ะงามพาพี่พาน้องมาเปิดหูเปิดตาเด้อจ้ามาเนี่ยจ้ะชมดอกไม้สวยงามชมธรรมชาตินะคะฟังเสียงนกร้องนะคะชมธรรมชาติในสวนด้วยจ้าพี่น้องจ้าอันนี้เป็นต้นทองอุไรค่ะสวยงามพี่น้องเหลืองสวยอ่อนบัวนี่ก็เป็นต้นจามจุรีใหญ่เลยจ้าต้นไม้ใหญ่พี่น้องจ้าก็มีเถาวัลย์เป็นเครืออ่าเครืออันนั้นไหมคะพี่น้องเครือผู้ด่างนะจ๊ะเนาะสวยงามพี่น้องพามาเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะชมธรรมชาติชมสวนเนาะพี่น้องจ้า ดอกทองอุไรค่ะ สวยงามมาก คลิปนี้แม่โจ้ก็พามาชมสวนเนาะค่ะเนาะ ชมดอกไม้ชมธรรมชาติในสวน ฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ขออวยพรให้พี่น้องๆเนาะค่ะเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะประสบความสำเร็จในชีวิตในการงานที่ทุกท่านทำอยู่เด้อค่ะเด้อให้ครอบครัวมีความสุขเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพาชมสวนเนาะค่ะเนาะดมดอกไม้เนาะพี่น้องสวยๆงามๆนำกันเนาะค่ะฝากคลิปต่อๆไปของแม่โจ้ Channel นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย